'Cause I'm leaving on a jet plane. I don't know when I'll be back again. Oh, babe, I hate to go. I
เรายังเหลือแรงสำคัญอีกแรงหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการบินก็คือแรงโน้มถ่วงหรือว่าแรงดึงดูดของโลก แรงชนิดนี้น้องๆคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าจะดึงดูดวัตถุทุกอย่างให้ตกลงสู่พื้นโลก และขณะที่ลอยอยู่กลางอากาศนั้นไม่มีใครต้องการแรงชนิดนี้นะครับ ดังนั้นเมื่อเครื่องบินบินขึ้นไปในระดับความสูงที่ต้องการแล้ว นักบินหรือที่เรียกว่ากัปตันจะต้องรักษาความเร็ว เพื่อให้มีแรงยกเท่ากับแรงโน้มถ่วง เครื่องบินก็จะลอยตัวอยู่ได้ ถ้าเราอยู่ในเครื่องบินโดยสารก็จะเป็นตอนที่มีสัญญาณให้เราปลดเข็มขัดนิรภัยไปเข้าห้องน้ำไปทำตัวตามสบายได้ และพนักงานต้อนรับบนเครื่องก็จะหาน้ำหาขนมมาบริการพวกเรานั่นแหละ ส่วนนักบินก็มีหน้าที่สร้างแรงขับที่เกิดจากเครื่องยนต์ให้มีมากกว่าแรงต้านหรือว่าแรงฉุด เพื่อให้เครื่องบินนั้นพุ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆจนกว่าจะถึงจุดหมาย
การบังคับเครื่องบินเนี่ยครับ ยากหรือเปล่าครับ
การขับเครื่องบินนั้น
ครับ
เอ่อมันไม่ต่างจากรถยนต์เท่าไหร่เพียงแต่ว่าเพิ่มแกนมาอีกหนึ่งแกน
เออ
อย่างรถยนต์จะมีแค่สองแกนใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
แต่เครื่องบินจะมีสามแกน
อ๋อ
รถยนต์มันมีไปข้างหน้า
อ่า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใช่ครับ
แต่เครื่องบินนี้ไปข้างหน้าเอียงซ้ายเอียงขวา แล้วก็มีมุมนิ่งอีกมุมหนึ่ง
เนี่ย <laughs>
นิ่งลง นั่น
อันนี้เหรอครับ อันนี้เขาเรียกโยกครับเขาเรียกว่าพวงมาลัยเนี่ยแหละใช่ไหมครับที่จะบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ให้หัวเชิดขึ้น นะครับ แล้วก็กดหัวเครื่องบินลงก็อยู่ที่พวงมาลัยเนี่ยแหละครับ
ว่าแล้วกัปตันใจดีก็สาธิตการบังคับเครื่องบินให้น้องเกตหายสงสัยด้วยการจัดขบวนกันใหม่ระหว่างเครื่องบินสองลำ
เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะโค้งปีกเรียกเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปมุมนี้
เออ เยี่ยมมากๆอ่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
ว้าว โอ้
โอ้โห ดูความเอียงของเครื่องบินจากเครื่องวัดจำลองขอบฟ้าสิครับ จากนั้นน้องเกตก็ลองจัดขบวนเอง
ต่ำกว่าเราเลยนะคะแล้วเราอยู่ฝั่งซ้าย
ได้ได้ครับ อย่างนี้ใช่ไหม
ยอดมาด้านล่างไหม
ถ้าลองจับได้
และเพื่อให้หายสงสัยก็ลองขับเอง
เขามาดูยัง เขามาดู
ตาตาต้องมองไปที่ลำโน้น
รู้สึกว่า เกต เกตจะทำหน้าที่เป็นนักบินคนที่สองนะครับตอนนี้
เดี๋ยวจะลงสนามแล้วครับ
เอาละครับน้องๆรัดเข็มขัดนะครับเราจะเอาเครื่องลงจอดกันแล้ว ในการร่อนลงจอดปีกก็จะมีบทบาทสำคัญอีกครั้งหนึ่งแหละครับเพราะว่านักบินต้องลดความเร็วเพื่อบินลดระดับลงสู่พื้นพอเครื่องบินช้าลงกระแสอากาศที่วิ่งผ่านก็มีน้อยลงแรงยกจึงน้อยลงตามไปด้วยตอนนั้นแหละครับก็จะมีการเปิดแฟลป เพิ่มมุมปะทะเพื่อสร้างแรงยกให้เครื่องบินสามารถเกาะอากาศอยู่ได้ด้วยความเร็วที่น้อยลง ถ้าน้องๆนั่งข้างหน้าต่างก็จะเห็นการทำงานของแฟลปอย่างชัดเจนทีเดียว ซึ่งถ้าจะสรุปในความสัมพันธ์ของแรงทั้งสี่กับการบินนั้นก็สรุปได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ในขณะที่เครื่องบินวิ่งขึ้นหรือว่า take off แรงขับต้องมากกว่าแรงต้านและแรงยกต้องมากกว่าแรงโน้มถ่วง ในขณะที่เครื่องบินบินตรงระดับหรือ level flight แรงยกต้องเท่ากับแรงโน้มถ่วง และสภาวะที่สมดุลที่สุดก็คือแรงยกเท่ากับแรงโน้มถ่วงและแรงขับมากกว่าแรงต้านเครื่องบินก็จะบินนิ่งราบเรียบถ้าไม่มีสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่เมื่อเครื่องบินลงสู่สนามบินแรงขับต้องน้อยกว่าแรงต้านและแรงยกต้องน้อยกว่าแรงโน้มถ่วงเพื่อให้เครื่องร่อนลงสู่พื้นดิน เมื่อเครื่องบินร่อนลงจอดจะเกิดแรงเสียดทานระหว่างล้อกับพื้นรันเวย์ซึ่งเป็นแรงกระแทกมหาศาลดังนั้นเราจึงต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งทั้งตอนเครื่องลงและก็ตอนเครื่องขึ้น และเมื่อล้อเครื่องบินหรือว่า landing gear สัมผัสพื้นแล้วเครื่องบินจะไม่สามารถหยุดนิ่งได้ทันทีเหมือนนักยิมนาสติกนั่นเป็นเพราะว่ามีแรงเฉื่อยเกิดขึ้นครับจึงต้องวิ่งไปสักพักหนึ่งบนรันเวย์เพื่อค่อยๆลดความเร็วลงจนกระทั่งหยุดนิ่งได้ ถ้าเป็นบนเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีความยาวของรันเวย์ไม่พอแล้วก็ต้องใช้สลิงหรือว่าร่มชูชีพดึงเครื่องบินเอาไว้เพื่อช่วยลดแรงเฉื่อยครับด้วยหลักการเหล่านี้ทำให้เรามีเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพมากมาย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้อยู่ในบริเวณกองบัญชาการกองทัพอากาศดอนเมือง
Come fly with me, let's fly, let's fly away. If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly, let's fly away.
น้องๆลองไปทำความรู้จักกับเครื่องบินที่เคยทำงานหนักรับใช้ชาติกันสักลำสองลำกันแล้วกันนะครับ นี่เริ่มจากนี้เลยครับ เจ้าเสือเฒ่าเก๋าที่สุด The Oldest Tiger เครื่อง เอฟ ไฟว์ Freedom Fighter เครื่องบินรบที่เป็นตำนาน เพราะว่านี่เป็นเครื่องบินขับไล่ในสายการผลิตรุ่นแรกของโลกทีเดียว ถึงอายุจะมากแล้ว แต่ถ้าอยู่บนอากาศ เอฟ ไฟว์ ก็คือเขี้ยวเล็บสำคัญของกองทัพไทย
อ่ะอยากขึ้นไปดูข้างบนยัง
อยากครับ
โอ้ย โอ้ยได้แล้ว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 แข็งแรงเลยเอ้ยช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเอ้ยโอ้ยเห็นไหมการที่จะเป็นนักบินเนี่ยนะมันต้องแข็งแรงด้วย
น้องๆอาจสงสัยว่าเขาบังคับเครื่องบินให้เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวายกหัวขึ้นยกหัวลงตีลังกาหงายท้องแบบนั้นกันได้ยังไง เครื่องบินทั้งหมดใช้หลักการเดียวกันในการเปลี่ยนทิศทางครับ เพียงแต่ว่าที่เราเห็นอยู่นี่เป็นการฝึกมาเฉพาะทางเพื่อบินผาดแผลงเพื่อสร้างความตื่นเต้นหวาดเสียวให้กับทั้งผู้ชมและผู้ขับโดยเฉพาะล่ะครับ โอ้ยว้าวว้าว หวาดเสียวจริงๆนะครับเนี่ย
Because there's something in the air. We got to get together sooner or later. Because the
เกร็ดวิทย์ติดกองถ่าย เวลานั่งเครื่องบินน้องๆอาจจะเจอการสั่นสะเทือนหรือว่าบัมที่เรียกว่าตกหลุมอากาศ ความสงสัยก็ไม่หยุดอยู่ที่หลุมอากาศทันทีว่ามันคืออะไรเกิดขึ้นได้ยังไงกันนี่ หลุมอากาศก็คือกระแสอากาศที่ไม่เรียบ เกิดจากการที่อากาศมีความหนาแน่นต่างกัน อากาศร้อนก็ลอยตัวขึ้น ส่วนอากาศเย็นจมตัวลง และพื้นโลกแต่ละแห่งนั้นก็จะคายความร้อนไม่เท่ากันด้วยนะครับ จึงเกิดเป็นคลื่นที่มองไม่เห็น เมื่อเครื่องบินบินผ่านไป จึงตกหลุมอากาศก็คือเสียการทรงตัวบ้างเขย่าบ้าง แต่น้องๆไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่านักบินทุกคนนั้นจะผ่านการเรียนวิชาอุตุนิยมวิทยา พวกเขาสามารถบอกได้ว่าที่ไหนมีหลุมอากาศ และยังมีอุปกรณ์ที่ช่วยนักบินให้รู้สภาพอากาศล่วงหน้านั่นก็คือเรดาร์ตรวจอากาศอีกด้วยครับ